พิมพ์บาร์โค้ดไม่ตรง พิมพ์กระโดดข้ามดวงของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่สี่ Pro ปัญหาเหล่านี้มีวิธีการแก้ยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับเป็นวิธีการใส่กระดาษนะครับ เราต้องใส่ให้ถูกต้องนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ถ้าเราใส่กระดาษไว้บนเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ จะเป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับ เราต้องใส่กระดาษนะครับ ให้มันลอดผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ให้ตัวสติกเกอร์อยู่ด้านล่างเซ็นเซอร์นะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อมานะครับ จะเป็นวิธีการ calibrate นะครับ เพื่อปรับเซ็นเซอร์นะครับ ให้สามารถตรวจจับรอยฉีกของสติกเกอร์นะครับ วิธีการ calibrate นะครับ กด feed ค้างไว้ จากนั้นกดเปิดเครื่องนะครับ จากนั้นปล่อยได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ปรับการตั้งค่านะครับที่ driver ของเครื่องพิมพ์นะครับ เข้าไปที่ Start Menu นะครับ ให้ search เลยนะครับ Printer and Scanner นะครับ ตัวนี้ จากนั้นนะครับไปที่เครื่องพิมพ์ของเรานะครับ สองสี่สี่ Pro นะครับ ไปที่ Manage นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Printing Preference นะครับ เลื่อนไปที่หัวข้อ Stock นะครับในหัวข้อ Type ตรงนี้นะครับ จาก Label with Gap นะครับ ให้เลือกเป็น Use current printing setting นะครับ จากนั้นโอเคนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นวิธีการปรับการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เราต้องปรับการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ ให้ตรงกับสติกเกอร์ที่เราจะพิมพ์นะครับ ซึ่งวิธีการตั้งค่านะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็สามารถไปหาดูได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหาพิมพ์บาร์โค้ดไม่ตรงพิมพ์กระโดดข้ามดวงนะครับ ของเครื่องพิมพ์บาร์โค้ด TSC TTP สองสี่สี่ Pro นะครับ ขอบคุณครับ